สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเทพสามฤดูนะครับผม วันนี้เราก็จะมาปิกนิกกันชายหาดนะครับผม ถือโอกาสดีเลยครับเป็นวันหยุด พาครอบครัวมาเที่ยวกันด้วย พาเจ้าตัวเล็กมาเที่ยวเล่นน้ำทะเลนะฮะ ก็ส่วนจันจุก็ปล่อยอวนแล้วครับ ครับโชว์ฝีมือครับผม วางอวนหาปลาครับผม เดี๋ยวเราก็เอาเบ็ดมาด้วยวันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาตกกันชายหาดด้วยนะฮะ ก็เป็นบ้านร้างนะฮะ เมื่อก่อนเป็นบ้านสวยมากนะฮะเนี่ยหลังนี้ เป็นบ้านติดชายทะเล เมื่อนานมาแล้วเคยสวยอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ถูกรื้อเป็นบ้านร้างเป็นที่เรียบร้อย ครับผมเดี๋ยวก็ รอติดตามชมนะครับว่าจะตกปลากันทำอะไรกินกันนะวันนี้ อ่ามาดูจานโจ้ครับผม ไปเก็บอวนมา ตือครับไอ้ตือ
บอกอยู่นี่
ตำปวดนะครับเนี่ยตำปวด ไหนมีอะไรอีก
มาบอกนะ
นี่ปลากระบอกครับผม
ดูถึงวันยังถึงวันอ่ะ
ไหนเอาไปมัดไว้ไหนไม่รู้โอ
นู่น้ ในน้ำเหรอ
เขามีของดีอีกสองตัวนะครับ ไปเอามาโชว์หน่อย เอามาโชว์หน่อยมีอะไรเด็ด หยิบออกมาดูหน่อย ครับผมสดๆจากทะเลเลยครับผม ปลานวลจินครับ ติดอวนสดๆเออ มีสมาชิกก็มาเพิ่มแล้วนะฮะ เตรียมเบ็ดแล้วครับ
<laughs>
<laughs> เอ
เจ๋งเลยอ่ะ
อ ข่าวไปจากทุกคลิปเลยอะ <laughs> ไม่มีคลิปไหนทุกคลิปเลยอะข่าวไปจาก
เดี๋ยวเรามาดูครับจะได้ตัวเปล่า
เออตัวอะไรอ่ะ
เห็ดโคนเข้าไปเห็ดโคนวันนี้
เออ ไอ้
ที่ไหนสองตัวไปไหนน่ะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเออเนี่ยตรงจันจุเนี่ย มีตุกแล้วเหรอ ลงไปปุ๊บเอาปั๊บเลยอ่ะ ไงน่ะเสียฟอก
ไม่ตกเลย
ไม่มีตุกแล้วตุกเองไง เดี๋ยวหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวฟอกมีอาการบ้างเปล่า เงียบเลยอะ ครับบรรดา ตัวแสบๆครับผม เล่นน้ำกัน แดดนี่ไม่มีร้อนครับ ไม่รู้จักคำว่าร้อนครับ นี่ก็ แม่ครัวครับผม เตรียมทำอาหาร นี่ก็ลุงจุก็มาด้วยนะครับช่ององศาพาดูครับผม นี
สวัสดีครับ
่ นี่ พี่ปกป้องครับผม
อันนี้ของใคร เธอเราอ้วน ไอ้ต๋อง จุยจุยดูป๊าป๊าเลยจุยดูป๊าป๊าทีป๊าป๊าดื้ออยู่อะ
นี่ครับน้ององศาครับผม
ไม่สบอารมณ์นะดูหน้าไม่สบอารมณ์ เออหน้าไม่สบอารมณ์ดูจะเล่นแต่นะ
นี่ครับก็เตรียมปิ้งย่างกันครับผม ได้ตัวไหมเนี่ยอาจารย์ ไม่มีต่อเลยเงียบเลยอะ
อู้รุด
โอ้จบเลย
ไม่มีเหยื่อเงี้ย
ก็ผมบอกแล้วตกปลาไม่ใส่เหยื่อไม่ได้นะไม่ได้กินตัวนะเฮ้ยเดี๋ยวฟอกได้อะไรอ่ะ
ปลาถุงปลาถุง
เฮ้ย
โอ้ยตอดนักด้วย
ตอนนักด้วยเหรอ แหม งามเลย นี่ครับคุณจุ ลงน้ำเลยครับ โดนว่าเอา น้ำใสมากครับผมนี่ ตอนกลางคืนนี่มาส่องกุ้งเลยเลยครับส่องกุ้งส่องปู อุ้ย ฮะ ครับ นี่ อันนี้เซียนของจริงครับ
แท้ของแท้
ไปติดตามชมได้ช่ององศาพาดูนะครับ
ไฟสวยเลยไฟสวยเลย
เซียนจริงครับโอ้โห
เมื่อคืนด้วย อ่าบอกบอกเคล็ดลับเลยบอกเคล็ดลับเลย
ไหนมีเคล็ดลับยังไงน่ะ
อ่าสำหรับปลาที่คืนเบ็ดนะครับ ก็ หาที่ว่ามันพอดีกับปากปลานะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับ ก็แฝงนะครับ นี่ครับ
โอ้ย หลุดโคตรง่าย โดนมาแล้วครับเห็ดโคน เน้นๆครับผม อืม ถ้าอยากดูแบบ
อ่ะกับข้าว
เต็มๆ ต้องไปดูที่ช่ององศาพาดูนะครับ เออเอาละครับจานจุเอาแล้วครับผม
ดูแล้วครับดูแล้วครับ อ้าว
ว้าว เห็ดโคนหมานจริงครับตาคนนี้
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
ทุกทริปอะไม่เคยพลาด เสียฟอกยังไงน่ะ
การมีมีดเหล็กๆมาบ้างปะ
นี่
ถึงว่าจะหั่นหั่นดีกว่า
อืมนะฮะบิแล้วมันเละหมดนะ
ดีแล้วมัน เกี่ยวไหม
นัวมีเออเสียฟอกเอามาแล้วเนี่ย ได้เฉย
เออกินอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
นึกว่าหลุด
แหม
มาอีกหนึ่งแล้วครับ
หมายหนึ่ง
อ่านึกว่าหลุด โอ้พอหากินได้ครับผมกับข้าวครับ
นะครับหาดสุวรรณเกียวทองครับ สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับหาดสุวรรณเกียวทอง
บรรยากาศดีครับตกปลาก็ได้กางเต็นท์ก็ได้ครับผมปิกนิก วันพักผ่อนก็มาเที่ยวพักผ่อนกันได้ครับผม
ตรงตรงไหนมีกับข้าวทุกที่นะครับ
นี่ นี่ พอลูกอ่อนครับผม นี่ เซ็งเลยอะ
เซ็งเลยอะ
บอกพ่ออ่อนเซ็งเลยอะ เซ็งเปล่า เอ้ยยิ้มเลยนะ เอาละครับจานจุเริ่มลงไปเรื่อยๆแล้วครับ โดนมาเอา เอา นี่ก็โดนครับ นี่ลุงจุครับผม โดนนะอ้าวจานจุก็โดนครับ อ้าว มาทีเดียวสองจุเลยครับ โอ้ หมันหมานเลย
ใช่อยู่ใกล้ฝาง
อ่า
ไปไป
นี
ใกล้ฝางเหรอ
่
ที่เอาไปนองน่ะ เคยรักไปอ่ะ
มาอีกแล้ว เสียงจริง เฮ้ย เดี๋ยวป๊อกเอามาโชว์มั้งเอ้ เหยื่อเตียนอีกแล้วจานนะ
มันน้ำแรงมันจะรั่วแต่ก่อนจริง
มันจับสัมผัสอย่างเหมือนกันเนาะ น้ำมันแรงอ่ะ นี่ครับทุ่มเทมากครับคนนี้ครับผม ยังไม่ได้สักตัวครับเสี่ยป๊อก มาชมเชฟเอสนะครับผม
โจ๊ะโจ๊ะ
นี่
โจ๊ะโจ๊ะ ใส่ตัวเลยนะ
ตำให้ใครอ่ะ
ตายให้เธอไง
อ๋อ
ใส่อันนี้ตำถาดอ่ะ
โอเค ตามผมก็ต้องมีตัวหน่อยเนี่ย
ตัวหมดแล้ว อันนี้ไป
แม่กูหวัง
มะนาวมะนาวมะนาว
ไปบอกว่าเดี๋ยวเอาเกี่ยวกับ
ถึงไปกินของ
เราบอกเขาว่าไงอ่ะ
รอไง
ไม่ให้ไปเอาอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะออกไปเอาของอยู่พอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเอาถุงไปฝากนะป่ะ
ก็ไหนว่าหยิบไว้ให้แล้วอ่ะ
จากที่เราไว้ที่เราเราสาว
ก็ใส่ไง ครกเล็กไปหน่อยเอสเล็กไปหน่อยนะครก
เดี๋ยวพี่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาจัดมา
ซื้อใหม่เอาใหญ่ๆหน่อย
เออเดี๋ยว
มาไว้เดี๋ยววางครับ
เออจริงนะตอนนี้ไม่มีหวยไหน
หามะนาวหามะนาว
หวยที่ตั้งเอง
หามะนาว หามะนาว
เดี๋ยวขึ้นเขาเอ็งก็ลางานสองวันแล้วนะ
ไปไหน
ขึ้นเขาอ่ะ
ไม่ได้ลาไปไหนไม่ไปแถวนี้แหละ เขาหลายบาทนะถ้าไปจันทร์ถึงศุกร์ไปกี่บาทอะไรพ่อ
ประจำทุกก็จะไปแรงกับทำงาน
ก็ลาที่มีมัน
ลาใครอ่ะ เริ่มชื่อลาแล้วพอแล้วหายกแก๊งอ่ะ
โอ้ยตอนนี้หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวกินกิน
เออพี่บอกเออตกเย็น
นี่เลยมาพ่อ
เราไปเราก็ต้องไปแต่กลางวันแต่เย็นๆก็ไปได้เตรียมของเตรียมอะไรพร้อม
แล้วไม่เอาข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเปล่า มึงเอาข้าวเหนียวเปล่า นี่ไง
ลองชิมไหม
อร่อยอะ เผ็ดด้วยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะยังไม่ได้ชิม เอเอสตำให้อ่ะ อืม ไม่ละด้วยนะ
แบบ
แต่ว่า
แบบน้ำปลาหวานแล้ว
ปลาร้าจากไหนเนี่ย
ปลาสะแก้วไอ้ปลาสะแก้วไอ้แน่นอนเจ้าเดิมไอ้
เจ้าเจ้าเดิมป่ะ ขออนุญาตเลยนะ
อืม อืมตำเองชิมโชว์หน่อยอ่ะ เน้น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 
ตัวใหญ่ไม่เหรอ ตอนนะ
ตำเนี่ย
กินจ่อแล้ว
ตำเต็มละหน่อยอ่ะนี่ มาครับ กินข้าวนะผม
พอเปล่ารักบ่
อ๋อ อ๋อ ให้ว่างจาน
อะไรกินพาอะไรปู
ครับ
โอ้ยปลาร้า
ตอนตอนเลย
โอ้ย
นี่กินกันบนสลิงเลยครับ
โอ้
เสิร์ฟแก
แล้ว
แหมหยิบเหมือนจะเอานะ
ใหญ่เกิน โอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอย่างเงี้ย
ข้าวเหนียวที่เด็ดด้วย เดี๋ยวป๊อกทำอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวลองหนึ่งน้ำกะทิย่างฮะ
ไงบ้างเจ๊แสบเปล่า
ใส่น้ำกะทิ
นี่ <laughs>
เกมเหรอ
เอาไปไป ลุย
แหนมมะระหน่อยๆเจ้าเว้ย แหนมก็มะระด้วยนะ
รสชาติดี ละครับผมได้ได้เลย
ผมอำลำเปล่า